ตั้งเข้าไปผ่อไข่มันนะพี่น้อง น้องเอ้ย ลุกก่อน ลุกก่อน นัก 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 โอ้โห จะได้แตะ จะได้ว่าได้สองหางได้เป็น 100 200 ไปละ เล่นมดแดงก่อนพี่น้อง มาดู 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 สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมเกย์โว จะปาพ่อแม่พี่น้องมาเซาะหาขบหากินครับ วันนี้เฮาบ่ฮู้จะไปทางใดครับ วันนี้ครับ แดดก็ฮ้อนเนาะ ไปเซาะสีมดแดงด้วยกันครับพี่น้อง ไป โอ้ มันเป็นเหี้ยพี่น้องเฮ้ย กินยากกินเย็น พวกมีพวก โอ้ สีไปตอกไปเอี้ย โอเค หมด แหงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โธ่ กว่าจะได้แหง เขียมเฮ้ย ไป พอมันจะไปถึงไหน พอมันจะได้บอกใด สกินเปิ้นสกินตั๋ว ก็หาแรงโปรตีน เอาไปน้องเฮ้ย แหงนี่ใหญ่หน่อยเหรอ ให้ยันนักพวก พอเนาะ ขวด ครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาสีมาได้เนาะ สีมาได้คู่หนึ่งตะกี้นะ ไม่ได้ฟัดเรียบร้อยละ เดี๋ยวเฮาได้หมดเนาะ เฮาแต่งมดแดงเนาะ โอ้โห เก็บไว้ก่อนแล้วก็อยู่ในคู่เปิ้นคู่พี่น้องเฮ้ย เก็บไว้ เก็บไว้ โอ้โห จะได้ก็ดึงได้กินนะ ไม่แรงแน่ๆ บ้านไม่อยากกินมดแดงไก่ จัดให้เปิ้น เยอะง่ายๆ พี่น้องเอ้ย ไปซื้อกับข้าว เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮาก็กินเยอะ ในอ่อม นี่อยู่ในคู่นี่แหมพี่น้องเอ้ย เออ อยู่ในคู่เดี๋ยวเฮาไปได้เท เดี๋ยวเฮาไปเทพุ้นก่อน เคลียร์นี่เรียบร้อยแล้วกันนี่ โอ้โห เอาหมก 20 บาท 20 บาทพี่น้อง เนี่ยทำมาหากินบ้านเฮาก็เยอะ ชีวิตบ้านนอกก็ต้องหากินเนี่ยนะ จะไปซื้อกาดเป็นไงว่านั่นนี่ก็เป็นกี่ร้อยนี่พี่น้องเอ้ย นี่ บ่ต่ำก็เป็น 100 นะ 200 นี่ กาดกับแปง เฮาไปซื้อจิ้นหมูมากินกับจิ้นหมูกับมีเต้ากินอาหาร อันนี้นี่มันเป็นฤดูกาลเนาะ ฤดูกาลมดแดง เฮากินมดแดง เจ้าเกโวนั่นนะ เกโวจะจัดการให้หมดละ ครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาฟัดเรียบร้อย บัดนี้มันก็จะเป็นได้กระเต็งเยอะครับพี่น้องเอ้ย เต็งก็เหลือแม่บ่กี่ตัว เฮาก็หยิบออกเด้อพี่น้องเด้อ เหนียวอยู่เนาะ ไม่แซวเนาะ น้องครับ ปาดโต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  นี่ หลายม่วงนี่ หางนี่นักตรงเด้อ โอเค โอ้โห หนักอะ ได้ หนักก่อ
สุดยอดเลย
สุดยอดว่ะ อยากเกย์โหดหน้า มา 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 พี่น้อง มานี่ สองสามฮะ ไหนอะ เฮ้ย น้อง โถ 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 เอาหมูสั่งโคหังนี่ จะปั่นไดเพิ่นเป็นน้องเด้ง เอา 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 โอ้โห โถ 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 มาเด้อ มาเด้อ ใจเย็น สวกเข้าไป ตั้งเข้าไปเกิ่งก๋างหางนะพี่น้องเด้อ ปวด ตั้งเข้าไปผ่อไข่มันนะพี่น้อง เด้อ น้องเอ้ย โอ้โห โอ้ย หักอะ โอ้ ลุกก่อน ลุกก่อน หนัก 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 บอกแป๊บน้อง อึ๊บ อึ๊บ บอกแล้ว หากินบ้านเฮา สองหางยกคอแป๊บพี่น้อง โอ้โห โอ้โห โห จะได้แตะ จะได้ว่าได้สองหางได้เป็นร้อย 200 ไปละ นี่เขาก็เอาแป้งมันอ่อยหน่อย แม่มันหนี มันมีครบไข่มันเด้อพี่น้องเด้อ โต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  ไม่อยากจะคุยเลย ครับพี่น้อง จากที่เฮาได้จากมดแดงในป่ามานะพี่น้อง ผมก็เอาใส่คุมาแล้วก็เฮาก็มาใส่ถาด เฮาก็เอามาเก็บไว้ในก้นมะม่วงบ้านเฮา แหมเตี้ยเฮาบ่ต้องไปหากินไก๋แล้วพี่น้อง เฮาก็เลี้ยงมันขำนี่เลย ขำก้นมะม่วงนี่เลย ครับ หลังจากที่เฮาไปสีมาแล้วเนาะ บัดนี้เฮาจะหื้อผ่อผลงานครับผม 1 ชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวผลงานเฮาได้ เด้อ น้องเอ้ย เป็นกิโลนะพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวเฮาจะเก็บไว้แล้วก็ พืชแม่แหลง เฮาจะมาทำกับข้าวหื้อกิ๋น อาจจะเป๋นแก๋งมดแดงกา จะห่อนึ่งมดแดงกา มดแดงมันได้เยียะได้หลายอย่างครับพี่น้อง ห่อนึ่งกา แก๋งใส่ผักหวานกา แก๋งใส่ผักเสี้ยวผักละกา หมกกา อี้เนาะ แล้วก็แม่แหลงนี่เดี๋ยวลองถามแม่บ้านก็ว่าจะเยียะกิ๋น ครับ แม่เนาะครับ บ่าเดี่ยวนี้เฮาได้มดแดงมาแต่เจ๊าเนาะ แล้วบ่าเดี่ยวนี้แม่แหลงมาเฮา บ่าเดี่ยวนี้ได้อย่างนักเลยนะ แล้วแม่บ้านมันว่าอยากกิ๋นหมก วันนี้เฮาจะหมกมดแดงนะครับพี่น้อง มา เดี๋ยวเฮาจะเริ่มทำก๋านหมกก่อนนะครับเนาะ ได้มาแล้ว หาของหากิ๋นแล้วพี่น้อง มันเนี่ยได้มาก็ต้องเยียะกิ๋น ประหยัดเงินครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะได้ เดี๋ยวผมจะไปทำหมกครับ หมกมดแดง เด็ดเด้อ มันหอมมากนะใส่บัวนักๆไปเนาะ ได้กลิ่นมันอิ่มไม่เต็มพี่น้อง เนี่ยหมกกำมันต้องหมกกำกิโล มากินเต็มที่กินให้อิ่ม <laughs> โอ้มันใหญ่มันใหญ่ห่อเนี่ยห่อกิโลนะผมหมกนะ เนี่ย เอาอย่างมาติ่งไว้กำเด้อฝาหม้อฝาหม้อ เฮ้ยหม้อติ่งไว้
ลมเย็นลมเย็น เฮ้ยมันเจ้าบ่หนาก็ได้ตรงนี้
มันต้องกินกับใบตองนะมันจะเด็ดเด้อมาเอาเนี่ยมาถ้าออกจากใบตองอันมันจะมาได้บรรยากาศ ครับพี่น้องมาได้มดแดงที่เฮาหมกแล้วก็สำเร็จแล้วครับ1 กิโล ได้เป็นจานเบลอเบลอเลย แล้วก็ปะโถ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 มันจะล้ำมาล้ำเนี่ยพี่น้องเด้อมาขอบเดี๋ยว แก้ขอบกำบอก แก้ขาวกำแก้ขาวไอ้เพิ่ง
แอะเจ้าครับ
อีกา คำมาอย่างว่านะสไตล์เกโวมันก็ต้องมีแก้ข้อแก้ขาวเนี่ย เดี๋ยวเล่น มดแดงก่อนพี่น้องพอดู พอดูพอดู พอดูพอดู รสชาติมันหวาน หอม สุดยอดพี่น้อง มาเดี๋ยวข้าวแรงก่อนพี่น้อง เดี๋ยวนะเดี๋ยว
แต่ว่าขอจิ้มกันเนาะ
เอาน้องกิน สุดยอดน้องเฮ้ย น้องจ้ะ
หวานกินมันหมดแล้ว
ครับผม ครับแต่ก็เดี๋ยวถึงข้าวแรงก่อนนะพี่น้องเนาะ จะได้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ และก็กด subscribe หรือว่ากดติดตามเพื่อผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เกโวได้ทำคลิปต่อไป EP 2เดี๋ยวผมจะ เขาจะไป สีแล้วก็ขายพอว่ามันจะวันหนึ่งมันจะได้ทำเงินได้เท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะโอเคครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนครับครับสวัสดีครับ